คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกของเกม Wild Bounty Showdown นะครับผมหรือว่าเกมนางอำเภอที่เราเล่นกันบ่อยๆแตกกันโหดๆหนักๆก็เกมนี้แหละนะ ก็วันนี้ใครที่สนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไปแล้วนะ <coughs> วันนี้มาที่ 7,708 บาท 83 สตางค์เลขสวยเลขสวยด้วยนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ bet 40 auto 10 ไปก่อนเลยแล้วกันวันนี้ขออัด bet หนักนิดนึงนะทุกนะ หรือว่าเราจะมาเน้นกันซื้อ free game มาดีกว่าทุกนะ เออว่ะ <coughs> เกมนี้มันเน้น free game อยู่แล้วนะ หรือว่าเราจะเล่น bet น้อยๆแต่ซื้อ free game หนักๆเอาไงกันดีเดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งทุกนะ เราไม่ค่อยซื้อ free game กันหนักๆหน่วงๆเนาะงั้นเอาเลยแล้วกันนะมาผมขอเริ่มกันที่ bet 3 auto 10 ไปก่อน ให้มันจำก่อนว่าเราเล่น bet นี้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อ free game bet 30 เลยเฮ้ยสูงเสี่ยง แต่น่าจะสวย หรือไม่ก็สวย <laughs> มีอยู่2อย่างนะ <coughs> ไม่สวยก็สวยไปเลย อุ้ยอุ้ย combo ออก combo ออก ท่านแน่ มาแล้วนะ free game bet 30จะเป็นจังไดละ 2,500 ไอ้ 2,200 นะครับผม น่าจะ work อยู่นะทุกคน <coughs> ไปแล้วนะ756 บาทก็ยังไม่ได้กำไรอยู่ <coughs> อุ้ย มาละ900ละอีกนิดนึงแล้วนะ เหลืออีกตั้ง7หมุนมันต้องคืนกำไรให้เราดิ ตอนนี้อยู่ที่ 1,716 บาทถึงถ้าตอนนี้มันจ่ายมันหยุดแค่ 1,700 เนี่ยผมก็ยังขาดทุนไม่เยอะนะ เพราะว่าหลายๆรอบที่เราเคยซื้อไปเนี่ยแบบบางครั้งเนี่ย 2,000 แม่งจ่าย400อย่างเงี้ย ซื้อ 2,000 จ่าย400ซื้อ 2,000 จ่าย300อุ้ยรอบนี้คุ้มอุ้ย combo รอบเดียวคือกำไรเลยนะ 2,800 รอบเดียวเมื่อกี้ที่แบบลงแบบตุ้มเดียวแล้วนะ 2,800 ซื้อไป 2,200 อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 4,800 แล้วนะโอ้โหกำไรแล้ว ยังไง ใกล้จะหมดแล้วแต่ combo หน่อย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  combo combo สวยงามนู่นนะมาเป็นไงเทคนิคนี้ พอเล่นแตกก็ขิงเทคนิคกันเลยนะครับผมพอเล่นไม่แตกก็บอกเล่นอะไรกูเนี่ยนะ ไปทุกนะเทคนิคเดิมนะครับผมก็คือกดเล่นใน bet ต่ำๆกดไปเรื่อยๆเลยย้ำไปเรื่อยๆถ้ายิ่ง เล่น bet น้อยเนี่ยก็ต้องกดเยอะๆหน่อยแล้วนะ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อฟรีกันเนาะ มากดมือไปเลยนะ <coughs> ผมกดมือย้ำไปเลยนะ สวยงาม bet หนึ่งแม่งเข้า free game เองซะงั้นโอ้โหดูนะ <coughs> เนี่ยนะคือ มันเสี่ยงตรงนี้แหละคือการที่เราเล่น bet น้อยเกินไปเนี่ยนะ มันมีโอกาสเข้าฟรีเยอะกว่าจริงๆนะ แล้วแบบมาเข้า bet หนึ่งดูนะผมน่าจะรีบไปซื้อแต่รีบไปซื้อมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่แม่งไม่ได้เข้า free game เองนี่หว่า มันก็ต้องแลกมากับการที่นี่แหละทุกนะทุกคนจะเห็นภาพบาดตาบาดใจอย่างนี้เลย ก็คือแม่งไปเข้า free game เอง bet น้อยๆซะงั้น <coughs> แต่รอบนี้ผมว่าไม่น่าจะจ่ายแพงเนาะไม่น่าจะจ่ายแพงนู่นนะถึงเล่น bet สูงก็ไม่น่าจะได้เยอะเพราะว่า combo มันออกแค่รอบเดียวเอง โอเค ไม่เสียใจไม่เสียใจซื้อ free game ต่อนู่นนะ <coughs> รอบนี้ bet อะไรดี ย้ำอีกรอบแล้วกัน 2,000 2,200 เนาะ ไป อุ้ยดูนะเรียบร้อยโอ้โหแม่งไม่คุ้ม ไม่เรียกไม่คุ้มมันจะให้ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะโอ้ยพูดไม่เป็นละ 6,000 กว่าบาท <coughs> โอ้โห กูเรียงคำในหัวไม่ถูกแล้วตอนนี้ กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์นะโอ้โหมาอีก 3,000 เรียบร้อย free game รอบนี้ซื้อไป 2,200 จ่ายมาที่ 10,600 กว่าบาท แต่ยังไม่หมดนะทุกนะยังมีอีกตั้ง5หมุน โอ้ คือบางทีมันแตกจนสติหลุดไปเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอ้แม่งสุดจริงว่ะ อุ้ย 12,000แล้วอะ โอ้โห 20,000 ทุกนะ เรียบร้อยวันนี้ เทคนิคนี้ใครอยากจะไปลองเสี่ยงจัดได้เลยแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าการันตีว่ามันจะได้แบบนี้ทุกรอบนะครับผมอันนี้ผมพูดออกตัวไว้ก่อนไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบางคนไปเล่นตามเนี่ยไม่แตกแล้วกูก็โดนด่าอีกอะ <coughs> กูก็โดนทักส่วนตัวมาด่าอีกอะ โอ้มึงก็เวอร์เกินนะเล่นตามมึงไม่เห็นแตกเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูก็โดนอีกอะนะเหมือนตอนนั้นอีกอะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะพูดแล้วนะน้องนะด่ามากูด่ากลับจริงนะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนแล้วนะว่าเทคนิคทุกเทคนิคเนี่ยผม ไม่ได้การันตีว่ามันแตก 100% นะครับผม บางครั้งเนี่ยผมไปเอาเทคนิคคนอื่นมาเล่นเนี่ยยังไม่แตกเลยนะลองย้อนไปดูคลิปอื่นได้ที่บอกว่ายืมเทคนิคคนนู้นคนนี้มาเนี่ยมันยังไม่แตกเลยนะ มันแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับผมแต่ยังไงเนี่ยสำคัญที่สุดหลักๆคืออัตราการแตก อันนี้คือผมยกให้ number one เลยนะ <coughs> คือยังไงก็ต้องมีอัตราการแตกอะเอาง่ายๆ อ่ะกดมือพอสมควรแล้วนะซื้อ free game ต่อรอบนี้ขอซื้อเป็น bet 50นะครับผมทุกคนเชื่อไหมรอบนี้ผมว่าไม่จ่าย แต่ก็ต้องลองเสี่ยง มาดิ คนเราอะทุกนะ <coughs> รู้ว่ามันไม่จ่ายอะแต่ก็อยากจะลองเสี่ยงดูอะ ถ้ามันจ่ายทีหนึ่งนะบอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่แตกหนักกับ bet 50โอ้ยมาละ200มาละ160ซื้อไป 3,700 <laughs> แม่งเสี่ยงเหมือนกันนะ แต่ยังไงก็กำไรแล้วนะยังไงก็กำไรถึงรอบนี้ไม่จ่ายแบบสักบาทเลยก็กำไรอยู่ดี <coughs> โอ้ยมาเว้ย มาเว้ยขอ A โอ้โหถ้า A แถว3นู่นนะนี่ A แถวนี้นะ ถ้า A ลงแถวตรงกลางเลยแล้วนะผมบอกเลยว่าแม่งวันนี้เนี่ย ต้องมี 30,000 อะ <coughs> อุ้ย โอ้ย A แถวแรก ดูเหมือนตัวมันจะเป็นตัวที่จ่ายไม่ค่อยแพงนะครับผมแต่พอแม่งอยู่กันแบบเกาะกลุ่มเยอะๆนะบอกเลยว่าแม่ง A เนี่ยแหละตัวดีเลยนะครับผม ตะกี้ที่เราแตกแบบ 4,000 5,000เนี่ยก็คือตัว A แบบเกาะกลุ่มกันเป็นแถวเลยนะ อ่ะรอบนี้เจ๊ง นะครับผมฟรีเกม เจ๊งเจ๊งเจ๊งแต่เจ๊งไม่หนักนะเจ๊งไม่หนักเนี่ย 2,400 แล้วนะก็ยัง 20,000 อยู่ เอายังไงดีทุกนะ อีกรอบละกันอีกรอบละกัน free game รอบสุดท้ายนะครับผมรอบนี้ผมเล่นกันที่ bet 5 auto 10เดี๋ยวกดมือกันต่อ <coughs> เงียบแล้ววะเริ่มเงียบแล้วเว้ย <coughs> อ้าวกดมือหน่อยแล้วนะ <coughs> แต่เราก็ไม่ได้โฟกัสตรงนี้นะเราโฟกัสกับการซื้อ free game นะครับผม วันนี้ถือว่าสุดแบบสุด ที่สุดแล้วมั้งนะตั้งแต่เล่นนางอำเภอมาเนี่ย เฮ้ยไม่ดีแล้วนะรอบที่แล้วเนี่ยเราเล่น combo นอกแตกไป 30,000อ่ะอันนี้ยังเทียบไม่ติดอันนี้ยังเทียบไม่ติด แต่ถ้านับเป็น free game แล้วกันผมว่ารอบนี้นี่คือไม่ให้สุดจริงนะให้สุดจริงนู่นนะ ซื้อไป 2,000 อ่ะจ่าย 12,000 13,000 อ่ะ แต่รู้แหละว่ามันไปได้สุดกว่านี้นะครับผม ก็ทุกคนก็ไปลุ้นดวงกันเอาแล้วกันนะไม่จำเป็นต้องแบบซื้อไปสูงๆนะซื้อไป3ไป4ไป5ก็เล่นได้ละ นะ แต่วันนี้เนี่ยผมเล่นแบบอยากเอาสะใจตัวเองเพราะว่าหลายๆรอบเนี่ยแม่งโดนมันแดกมาเยอะแล้วอะ มาดิ ตอนนี้ก็ยังกำไร 10,000 อยู่นะทุกนะยังกำไร 10,000 อยู่เลยนะ ขนาดซื้อฟรีเกม 3,000 3,000 ไป2รอบแล้วเนี่ย <coughs> อุ้ย อุ้ยโอ้โห ไหลน่าเกลียดมาก คอมโบหน่อย เฮ้ยอันนี้เกินไปแล้วนะ <laughs> อันนี้เกินไปพอบอกว่ายังได้กำไรอยู่นี่คือมึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ400 โอ้โห700กว่าบาทอ่ะทุกนะก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสุดแล้ววันนี้ถือว่าคุ้มสะใจมากๆนะฟรีเกมเนาะเข้าแต่ละดอกนี่ก็คือสุดเหมือนกันแต่ผมว่าถ้าซื้อเมื่อกี้เนี่ยไม่เปลี่ยน bet มาซื้อ bet 50เนี่ยผมซื้อ30ไปเรื่อยๆเนี่ย30,000วันนี้ผมถึงแน่นอน ผมมั่นใจ bet 30มากกว่านะแต่ว่าก็อยากจะลองดูอะเนาะคนเรามันก็ต้องแบบ ลองแบบใน bet ที่มันแตกต่างกันไปบ้างไม่ใช่ว่าเล่นแต่ซ้ำๆเดิมๆนะมันก็เดิมๆอ่ะมันก็น่าเบื่อตรงนะบางคนก็เข้ามาก็อยากเห็นอะไรใหม่ๆไม่ใช่ว่าเอ้ยเข้ามาแม่งกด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 แล้วก็ออกแค่นั้น ไม่มีอะไรตรงนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันตื่นเต้นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวในใจผมเนี่ยรู้สึกว่า สุดจริง <laughs> ฟรีเกมวันนี้แม่งเอาสุดจริงนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะใครสนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูตั้งแต่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ